การคิดวิเคราะห์นะครับแนวทางหวยรัฐบาลไทยเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นแล้วคุณพี่จ๋างวดนี้นะรัฐบาลไทยพี่ระวังไว้ดีเลยเนี่ยเลขเฮียตีเนี่ยนะพี่ระวังไว้ดีเลยผมจะต้อนรับปีศักราชปี65นะเดี๋ยวคอยดูนะ เบี้ยแก้ยังมีไหมโอ้โหเฮียตีไม่เคยปล่อยบูชาเบี้ยแก้นะมีเหรอ มีแต่ปีเสียนะตอนนั้น ไม่มีแล้วพี่ตอนนี้เฮียตีไม่ได้ขายอะไรทั้งสิ้นนะครับไม่ได้เปิดวัตถุมงคลให้บูชาเลยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันโควิดนะพี่นะแล้วก็ไม่มีสถานที่ไหนเขาเปิดบวงสรวงอะไรเลยนะครับเราก็เลยไม่ได้มีการเปิด ให้บูชาใดๆทั้งสิ้นเลยนะพี่นะบอกแล้วใครได้ไปรุ่นแรกนะ ดีใจไว้เลยครับเพราะมันไม่มีแล้วนะฮะอ่ะมาดูใบเต็มเฮียตีกันเดี๋ยวจะออกครับใบเต็มเฮียตีวันนี้ครับผมจะเขียนนะครับหน้าไลฟ์สดวันนี้เลยนะใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มรีบไปเข้ากลุ่มได้เลยนะครับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มรีบไปเข้ากลุ่มได้เลยลิงก์ด้านล่างนะครับเพราะว่าในกลุ่มเฮียตีเนี่ยมีที่ซื้อเนี่ยครบทุกเลขไม่มีอั้นนะครับมีที่ซื้อครบทุกเลขไม่มีอั้นนะถามแอดมินได้เลยนะครับที่ลิงก์บนหน้าจอใครยังไม่ได้กดลิงก์บนหน้าจอนะครับกดเพิ่มเพื่อนเข้าไปได้เลยนะครับเลขดังวันนี้ไม่เท่าไหร่เดี๋ยวมาดูเลขตารางอันนี้ทีเด็ดนะเดี๋ยวให้ดู อันนี้ทีเด็ดไม่เข้าบอกเลยว่าไม่เข้าเข้าบอกว่าเข้านะ สวัสดีครับ 1,100 คนดูฮะ คึกคืนนะพอหวยรัฐบาลไทยมาทีก็รู้สึกกระชุ่มกระชวยขึ้นมาดี พอหวยออกกันล็อก <laughs> คือแบบโอ้ยรัฐบาลไทยนี่มันทำเราเจ็บแสบมากเลยนะพี่นะ ทำเราเจ็บแสบมากได้พูเดี๋ยวขอเปลี่ยนเอาเคเปลี่ยนปากกาก่อนให้เข้มๆหน่อยนะคือบอกได้เลยนะไม่มีอะไรทำเจ็บแสบเท่ารัฐบาลไทยแล้ว คือบางครั้งเนี่ยครับออกมาเนี่ยก็ออกมาให้ชื่นใจ นะออกมาให้ชื่นใจเจ้ามือเล่นทั้งนั้นนะ ได้ลอตเตอรี่52มา3ใบสวยเลยพี่จ๋า สวยเลย ล้วงให้ได้52ใบ รอชมรอชม สวัสดี 1,100 คนดูด้วยใครที่ยังไม่ได้จิ้มลิงก์ด้านล่างเข้ากลุ่มนะครับรีบเข้าไปเลยนะเหลือสายด่วนรัฐบาลไทยเฮียตีงวดนี้เดี๋ยววันนี้ผมให้ แน่นอนแต่ว่าไปจดจ่อเฝ้ารอกันที่ในกลุ่มแล้วไว้แล้วกันนะฮะไปรอในกลุ่มแล้วกันสายด่วนใบแดงเราไม่เคยให้หน้าไลฟ์สดนะนอกจากมีคนเอาไลฟ์สดผมไปทำไม่ดีไม่ร้ายนะครับผมก็เลยให้เฉพาะในกลุ่มเท่านั้นนะครับใครที่อยากได้กดลิงก์ด้านล่างได้เลยใครที่กดลิงก์ด้านล่างได้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดหัวใจให้เฮียตีด้วยนะครับแจ้งแอดมินเลยบอกว่ามาจากเฮียตีมาจากเฮียตีเดี๋ยวเขาดึงเข้ากลุ่มฟรีนะเลข ตารางรัฐบาลไทยงวดนี้ครับนี่ฮะ นะ จำไว้เถอะออกตารางนี่แหละ นะวันงวดนี้นะครับ2กับ6นะครับไม่2 5นะครับก็6 8นะพี่นะระวังให้ดี เป็นตัวเด่นเป็นประธานในพิธี มีคนขอมาบอกว่าเฮียตีพูดแบบวันนั้นให้หน่อยได้ไหมพูดเหมือนแบบตอนผลออก นี่ผมบอกเลยนะถ้าผมพูดไปเนี่ยแล้วถ้ามันออกจริงๆเนี่ยผมบอกเลยว่าผมเผลอๆออกไปออกรายการหนุ่มกรรชัยเลยนะเนี่ย <laughs> รักเฮียตีขอบคุณนะพี่ปุ้ยครับรักเหมือนกันนะใกล้จะตรุษจีนแล้วพี่วันนี้เนี่ยวันเสาร์นะบางคนก็หยุดนะครับบางคนก็เป็นวันหยุดนะบางคนก็ไม่ได้หยุดนะครับยังทำงานงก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 คุณพี่นะครับทำไปเถอะคุณพี่จ๋าทำงานเนี่ยมันได้เงิน 100% พี่ซื้อหวยมันเป็นแค่การเสี่ยงดวงเท่านั้นนะครับอย่าไปจริงจังอะไรกับมันมากทุกอย่างทั้งชีวิตเราเนี่ยไม่ได้พึ่งพาแค่หวยตัวเราเนี่ยครับเก่งที่สุดพี่จ๋าการทำงานแบบ 100% ที่ได้เงินเลยนะได้เงิน 100% เลยนะคือการทำงานนี่100% ผมบอกได้เลยนะจะค้าขายก็ดีจะอาชีพส่วนตัวก็ดีหรือจะเป็นพนักงานบริษัทก็ดีพนักงานโรงงานพนักงานรับจ้างก็ดีนะครับคือทุกสิ่งทุกอย่างนะพี่มันทำแล้วมันได้เงินนะครับทำไปเถอะนะครับสู้ๆนะครับให้กำลังใจทุกคนทุกท่านคุณพี่จ๋านะครับใครจะว่ายังไงก็ช่างนะครับอย่า เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครอันนี้ผมบอกเลยนะอันนี้เป็นคติประจำใจเลยผมขอนอกเรื่องนิดนึงฮะอันนี้เป็นคติประจำใจเลยฮะพี่ฮะนะครับ วันนี้เราทำงานได้300แต่ก่อนผมเคยเป็นนะผมเคยเครียดจนถึงว่าเครียดจนแบบว่าอยากจะฆ่าตัวตายเลยนะเคยมีนะครับที่แบบว่าวันนั้นน่ะนะคือเราเคยทำงานนะเราเคยทำงานพี่ และผมเนี่ยเป็นคนทำมาทุกอาชีพแล้วทำมาหลายๆอย่างจนทุกวันนี้มาค้าขายนะครับผมจะบอกให้เลยนะพี่นะการที่เราเนี่ยหาท้อเนี่ยเราทุกข์เนี่ยยังไม่สู้กับการที่เราเนี่ยดูถูกตัวเองนะครับยังไม่สู้กับการที่เราดูถูกตัวเองการดูถูกตัวเองเนี่ยคุณพี่ครับเป็นอะไรที่แย่และเลวร้ายที่สุดให้กำลังใจตัวเองมากๆพี่ครับอย่าเอาตัวเองไปเทียบไปเปรียบกับใครวันนี้เราทำได้300นะเราไปเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนที่เขาทำงานอุ้ยหนุ่มวัยรุ่นมันเดี๋ยวนี้มันหาเงินได้วันละพันทำงานได้วันละพันเราทำงานงกงก30กว่า40กว่าเราได้วันละ500เราได้วันละ600พี่ครับอย่าเอาไปเปรียบเทียบเด็ดขาดผมบอกเลยว่าเด็ดขาดนะครับเพราะให้พี่เนี่ยเปรียบเทียบกับตัวเองนะเอาตัวเองเป็นที่ตั้งให้กำลังใจตัวเองเยอะๆและย้อนกลับไปดูเมื่อ10ปีที่แล้ว5ปีที่แล้ว6ปีที่แล้วเราสามารถมายืนในจุดนี้ได้ยังไงนะครับเราเก่งในพอตัวแล้วเราเก่งมากพอแล้วที่เราเนี่ยมีชีวิตอยู่รอดมาถึงทุกวันนี้ได้พี่ดูที่เศรษฐกิจขนาดนี้นะ นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วผมให้กำลังใจทุกคนทุกท่านแล้วกันนะครับเนื่องในวันตรุษจีนนะครับที่กำลังจะมาถึงขอให้เฮงๆปังๆทุกคนทุกท่านเลยนะครับถือว่า เป็นการให้พรแล้วกันเนาะ ไม่ได้ให้พรให้คำพูดนะครับเตือนใจนะครับทุกคนทุกท่านจะได้เข้ามาชมและรู้สึกมีกำลังใจเข้ามาชมและรู้สึกดีเท่านั้นเองนะครับผมอ่ะมาดูกันต่อนะพี่นะให้กำลังใจกันแล้ววันนี้มาดูกันนะครับเลขมงคลใช่68เนี่ยพี่ระวังไว้นะวันตรุษจีนเนี่ยคือคนจีนเนี่ยเขาจะนับถืออะไรรู้ไหม ผมยกให้ดู อยู่หน้าหิ้งผมนี่แหละคนจีนเนี่ยเขาจะนับถือลกฮกซิ่วครับลกฮกซิ่วนะครับในศาสตร์จีนเนี่ยคือเลข1เลข6และเลข8จำคำผมไว้นะเลขศาสตร์จีนจะเป็นเลข1เลข6และเลข8งวดนี้พี่ระวัง68นะครับถ้า2ตัวนะพี่นะ2ตัวพี่ระวัง25พอจะเดาออกแล้วใช่ไหมพอจะเดาออกแล้วใช่ไหม ดูนะ เอาตามที่พี่ชอบในตารางเนี่ยพี่เห็นเลขอะไรพี่ชอบอะไรเนี่ยพี่จับเอาโลดแต่เฮียตีเนี่ยคัดสรรมาให้แล้วใส่ตารางเนี่ยคัดสรรมาให้แล้วนะครับงวดนี้รัฐบาลไทยครับ25ครับนี่ครับเรียบร้อยอันไปแล้วใช่ไหม ไปซื้อในกลุ่มไปดูในกลุ่ม นะ68ครับ และ27เลขในตารางงวดนี้คือ6 2 5เลขนอกตารางงวดนี้คือ1 6 8ลกฮกซิ่วครับเลขเทพเจ้าจีนวันตรุษจีนเนื่องในวันที่1 กุมภาพันธ์ 2565เนี่ยน่าเป็นวันเที่ยวแล้วนะ รอดูครับ วันตรุษจีนมีเฮแน่นอน นี่คือแนวทางรัฐบาลไทยจากเฮียตีใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะครับกดลิงก์ด้านล่างเนี่ยบนหน้าจอเนี่ยเข้ากลุ่มได้เลยพี่เข้าฟรี บ่ต้องเสียเงินเสียทองแม้แต่บาทเดียว ฝัน75พี่เอา75ตามใจพี่เลยพี่อย่าให้เฮียตีไปเขวไปทับดวงพี่เองนะถ้าพี่เชื่อมั่นเลขอะไรพี่รักเลขอะไรพี่ชอบเลขซื้อไปเลยนะครับอย่าไปหาตามนะผมบอกเลยนะใครที่ดูเฮียตีอยู่นะที่ผมเตือนเลยนะคุณจะเชื่อเฮียตีก็ดีหรือคุณจะไม่เชื่อก็ช่างนะผมก็ไม่ได้ซีเรียสแต่ผมมาวิเคราะห์นะครับในแนวทางให้ดูแต่ที่แน่ๆเลยนะพี่ผมจะเตือนไว้อย่างไม่ใช่ว่า10อาจารย์10เลขไม่เอานะรัฐบาลไทยสมัยนี้มันไม่เหมือนแต่ก่อนพี่ครับแต่ก่อนเนี่ยโอเคผมเชื่อนะซื้อเยอะมีโอกาสถูกเยอะนะสมัยนี้ถ้าออกเลขอันก็คือโป้งจอดโป้งเดียวคือจอดเลยเห็นงวดที่มันผ่านมาไหมล่ะ ชอบเลขไหนรักเลขไหนเอาตามที่พี่ชอบนะครับเอาตามที่พี่ชอบถ้าไม่อยากโดนโกงโดนหลอกเรื่องหวยให้กดลิงก์เข้ากลุ่มเฮียตีมากลุ่มเฮียตีจะมีแอดมินลงแนวทางให้อยากซื้อที่ไหนอยากอะไรที่ไหนเดี๋ยวแอดมินเขาส่งให้อันนี้คือไว้ใจได้ปลอดภัยนะครับและสามารถที่จะดูแนวทางสายด่วนได้ด้วยคืนนี้ไปดูได้เลยพี่เดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวผมลงให้สำหรับสายด่วนนะสายด่วนใบแดงนะครับรัฐบาลไทยของเฮียตีนะครับงวดนี้เดี๋ยวพี่ไปรอชมได้เลยในกลุ่มใครยังไม่ได้เข้ากดลิงก์ด้านล่างเข้าไปได้เลยครับรัวๆครับใครแคปแล้วพิมพ์คำว่ารวยครับคำเดียวพอครับ เลขทะเบียนรถหนูค่ะ168ครับ คุณรัชนกผมบอกเลยนะทะเบียนรถคุณเนี่ย168แสดงว่ารถคุณไม่ธรรมดาแล้วแหละ นะพูดเหมือนตาเห็นเลยไหมเลข1เลข6เลข8ครับลกฮกซิ่วครับพี่ครับอยู่ในที่ดินเนี่ยผมเคยพูดไปแล้วอยู่ในที่ดินเนี่ยที่ดินก็แพงมากนะอยู่ในเลขที่บ้านเนี่ยบ้านหลังนั้นราคาโอ้โหสุดโขเลยฮะอยู่ในเบอร์มือถือเนี่ยเบอร์มือถือยังเป็นเลขมงคลพี่ยังต้องเสียเงินใช้เงินในการซื้อซิมเลยเอานะแล้วก็ถ้าอยู่ในทะเบียนรถไม่ต้องพูดถึงครับรถคันนั้นราคาสมมตินะราคา 100,000 นะเจอป้ายทะเบียน168ไปราคาเป็นล้านก็มีนะครับก็มีนะ รวยคำเดียว